สวัสดีครับ กันกันตถาวรนะครับ วันนี้ผมพามาดูเบื้องหลังครับ ในการถ่ายภาพนิ่งพรีเซนเตอร์ของผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเรานี่ครับ BooM iZ ครับ ถ้าสงสัยว่าพรีเซนเตอร์ของเราคือใคร อยากรู้ไปดูกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับน้องพีพีวันนี้สนุกไหมฮะ
สนุกครับผม
เราถ่ายทำกันอย่างรวดเร็วมาก เพราะว่าจริงๆ แล้วเนี่ยตาม schedule คือหลังจากนี้ประมาณอีกถึง สอง ชั่วโมงถึงจะเสร็จเอ้ยแต่มืออาชีพมาก ฝากกับตัวแทนหน่อยได้ไหมครับ
ที่จริงอยากให้ทุกคนขายดีขายดีนะครับผมขอให้ยอดขายปัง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 กันเลยนะครับสำหรับ BooM iZ นะครับ
ขอบคุณพี่ๆนะครับ
ขอบคุณครับผมพี่กันครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ฟู เคอร์ละลายฝาก BooM iZ ด้วยนะครับ BooM iZ เห็นปะล่ะ